สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกการ support ทุกๆเส้นทางนะ ทุกๆช่องทางค่ะ มากๆเลยนะคะ จากใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดกระดิ่ง กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือว่า Super Thanks การ renew สมาชิก การสมัครสมาชิกนะคะ ใครอยากจะ support ทางช่อง คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้พลังงานเรามาดูคนที่อยู่ในหัวใจของคุณซินะคะ ว่าเขาคนนั้นเป็นยังไง หลับตาลงกับความรู้สึกของตัวเอง โฟกัสนะคะ กับไพ่สำรับนี้ นึกถึงเขาคนนั้น คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ หรือว่าคุณกำลังนึกถึงใคร กำลังรอคอยใครอยู่นะคะ ลองนึกถึงสิ่งสิ่งนั้นดูนะคะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนคนนั้น คนที่อยู่ในหัวใจ คนที่คุณคิดถึง หรือว่าคนที่คุณรอคอยค่ะ ขอพลังงานของไพ่สำหรับนี้นึกถึง ขอพลังงานนะคะ ของทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณ เขาเป็นยังไง รู้สึกนึกคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ 9 เหรียญนะคะ คนคนนั้น คนที่อยู่ในหัวใจของคุณเขาเป็นยังไง เด็กถือถ้วย แล้วก็ราชินีดาบค่ะ เขานึกถึงรู้สึกอะไรยังไงกับคุณ เขาเป็นยังไง เขารู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนเดิมเลยนะคะ คือมีความมีเสน่ห์ มีความสวยนะคะ เซ็กซี่ เขารู้สึกว่าคุณดูมีเป็นคนที่โสดแล้วมีความสุขในตัวเองนะคะ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง แล้วก็มีความเป็นคนที่นิ่งมากๆนะคะ ดูไม่สนใจเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ ดูเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หันไปมองสิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุขฮีลใจ เพราะว่าคุณอาจจะนิ่งๆจากเขามาได้แล้ว หรือว่าห่างจากเขามาได้แล้วนะคะ เขายังคงมองหรือว่าหาโอกาสเข้าหาคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่าเป็นการรอคอยโอกาสนะคะ ระหว่างคุณและเขาที่จะได้กลับมาเจอกัน ที่จะได้มีอนาคตร่วมกันนะคะ เขากำลังรู้สึกนึกคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกของความ บ่นคุณในใจ <laughs> นะคะ มีความบ่นคุณในใจ ซุบซิบซุบซิบคุณอยู่ในใจ เอ๊ะ อะไรยังไง ทำไมวันนี้คุณมีเสน่ห์จัง ทำไมช่วงนี้คุณรู้สึกว่าดูสง่างาม ดูสวย ดูเซ็กซี่จังเลย หรือทำไมคุณไม่สนใจเขาเหลือเกินนะคะ มันมีความแบบบ่นๆภายในใจนะคะ หรือว่าแบบ เหมือนกับไม่ได้ดั่งใจ ไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนว่าได้แต่ดู ได้แต่มอง ได้แต่นึกถึง แล้วก็ได้แต่บ่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า จะทำยังไงดี เห็นไหมคะ Nine of Cups ค่ะ อยากที่จะได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาก็ลอกก็ติดนะคะ เกี้ยวพาราสีกับคุณนะคะ อยากที่จะได้โอกาสที่จะเข้ามา ทำให้คุณและเขาอยากจะจีบคุณ เขายังมีความรู้สึกถึงคุณนะคะ รอคอยการได้จีบ รอคอยการได้เข้าใกล้ รอคอยการที่แบบแหมจะทำยังไงได้กระหนุงกระหนิงนะ จะทำยังไงที่จะแบบกระหนุงกระหนิงกับคุณได้ หรือว่าจะติดต่อคุณได้ยังไงนะคะ ถ้าคุณตัดจบจากเขามามันเป็นราชินีดาบผู้ซึ่งเด็ดเดี่ยวนะคะ ชอบความชัดเจนไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองออกมาแล้วนะคะ หรือบางท่านกำลังคุยกัน นะคะ ถ้าคุยกันเขารู้สึกเขาชอบคุณ และเขาอยากที่จะเดินหน้าไปต่อนะคะ แต่ว่าดูคุณอยู่นะคะ ถ้าใครรู้สึกอยู่ไกลกันเนี่ย แน่นอนค่ะ เขามีความรู้สึก ของการรอคอยที่ได้มาพบเจอกันกับคุณนะคะ แต่ก็แหมความห่างไกลความอึดอัดมันทำให้รู้สึกว่า ไม่ มันมีความบ่นนะคะ บ่นว่าทำไมวันนี้คุณสวยจังอะไรแบบนี้นะคะ ทำไมวันนี้ทำไมไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมเมื่อไหร่เราจะได้แบบแต่งงานสร้างครอบครัวกันนะคะ 10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แบบในชีวิต อยากที่จะทำให้คุณมีความสุข อยากที่จะได้จีบคุณไปถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันนะคะ อยากเป็นความรักที่โรแมนติก อยากเป็นความรักที่ เขาเรียกว่า ร่วมสร้าง ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันนะคะ แม้ยามฝนตก แม้ยามพายุเข้านะคะ คนนี้ดูองอาจแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ คนของคุณที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ดูมีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ตัวตนของคุณก็มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ ดูมีความฉลาด เก่งมีความสามารถ แต่คุณอาจจะหวั่นไหวกับเรื่องราวของความรักหรือว่าความอึดอัดที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ อะไรบางอย่างเราจะเร่งรีบกับฝ่ายชายไม่ได้เลยนะคะ ถ้ามันนานไปหรือว่าถ้าเขาไม่มีการ active action อะไรให้มันแบบชัดเจนมากขึ้น โฟกัสไปต่อปีนะคะ สิ่งที่ดีมากๆคือช่วงนี้คือต่อปีเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็ถอนตัวออกมาได้นะคะ หรือถ้ารู้สึกว่ากำลังคุยอะไรไป ใจเย็นๆคุยไปก่อนนะคะ การที่เราเข้าหาเขามากเกินไปมันทำให้เขาอึดอัดและเราอึดอัดด้วย มันจะไม่ธรรมชาติ มันจะไม่โฟลว์นะคะ มีเขาเรียกว่า เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะ เพราะวันเวลาเมื่อเดินไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาแบบ ตัวตนที่แท้จริง นั่นแหละจะรับกันได้หรือเปล่านะคะ คนคนนั้นเขาของคุณตอนนี้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองดีค่ะ ก็เป็นคนที่ แฮปปี้มีความสุขกับตัวเองนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี มีบริวารที่ต้องจัดการดูแลนะคะ เขาก็เป็นคนที่โสดอยู่นะคะ เขาเป็น9ถ้วย คุณก็เป็น9ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่โสดด้วยกันทั้งคู่ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาก็สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ยังไม่ได้มองหาความรักความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ว่าอยากที่จะใช้เวลา เพราะว่าเขาขาด1ถ้วยคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เพราะตอนนี้เขาเป็น9ถ้วย The Emperor นะคะ เขาคนนี้นะคะ มีความรู้สึกของการเป็นอยากที่จะ เขาเรียกว่าปรารถนานะคะ ที่จะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาหรือเปล่า เพราะว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ เพราะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี อาจจะเป็นคนที่ สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว สามารถที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ หรือว่า มีความแตกต่างกันทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษาสำหรับบางท่านที่กำลังคุยกับใครอยู่ มันเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เขาคนนี้พยายามที่จะ เข้าหาคุณ พยายามที่จะจีบคุณอยู่ เขาชอบคุณอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ให้สถานะกันนะคะ บางกรณีบางคู่ที่มีปัญหา มี toxic มีประเด็นอะไรกัน อาจจะเขายังชอบในตัวตนคุณอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ที่จะคุยหรือว่าอะไรกันชัดเจนก่อนหน้านี้ เพราะตอนนี้คุณอาจจะโสดแล้ว move on อะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วนะคะ การขอโทษนะคะ คนที่ประเด็นกันความรู้สึกของความคิดถึงก็ยังอยู่นะคะ ใครที่บล็อกกันไปก็มีความรู้สึกบางทีมันก็อึดอัดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะบล็อกกันสักทีนะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะ ได้ ให้โอกาสได้พูดคุยกันและกันอีกครั้ง หรือคุณและเขามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คนที่เป็นประเด็นกันมากๆ เป็น toxic กันมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ให้โอกาสเขาไหม ให้รับการคุยหรืออะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าตอนนี้หัวใจคุณว่าง คุณโสด แล้วคุณเข้ามาดูคลิปนี้ คุณกำลังได้พบเจอคู่แท้คนที่จะทำให้คุณได้แต่งงานสร้างครอบครัว เป็นคู่ชีวิต กับคุณ แต่ถ้าใครยังไม่โสดมีคนคุยแนะนำคุยไปก่อนค่ะนะคะ เพราะว่าธาตุแท้ยังไม่ออกเป็นการจีบกันคุยอะไรกันใหม่ๆนะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าคุยกันมานานระยะหนึ่งแล้วอยู่ไกลกันอยู่ห่างไกลกันนะคะ แน่นอนค่ะ มีโอกาสที่ได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ เพราะว่าเป็นการจีบกัน flirt กันการเรียนรู้กันนะคะ แต่ถ้ากลับมาเจอกันครั้ง2ครั้ง3คุณจะได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะความรู้สึกมันใช่ไหม มันจะพัฒนาไปได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าใครมีการวางแผนอนาคตการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ แล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์กันเป็นไปที่ทางที่ดี แล้วก็เตรียมที่จะสละโสดได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการขอแต่งงานการมั่นหมายการสละโสดนั่นเองนะคะ งานแต่งงาน wedding รอคุณอยู่ นี่คือ1เหรียญ นี่คือ4ไม้เท้า การแต่งงานสร้างครอบครัว การหมั้นหมาย การคุกเข่าขอแต่งงาน หรือว่าการเปลี่ยนถ่ายบางสิ่งบางอย่าง การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้ออกเดทกันอีกครั้ง ใครที่ยังเพิ่งคุยๆแล้วกำลังที่จะนัดเจอกันออกเดทนะคะ แล้วก็ได้ออกเดทดูซิว่ามันคลิกไหมนะคะ อาจจะได้รับการ offer หรือว่าได้รับของขวัญอะไรจากเขาคนนี้ด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงออกเดทกันนะ ขอให้ออกเดทกันจริงๆนะคะ ขอให้พบเจอกันจริงๆนะคะ นี่คือพลังงานความรู้สึกนะคะ พลังงานคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ แต่ถ้าใครกำลังมองหานะคะ คู่ชีวิตแท้อยู่ ถ้าคุณเปิดใจเปิดโอกาสคุณจะได้พบเจอคนที่มาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคุณนะคะ มีคนรอคุณอยู่ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ อันนี้อ่านไปทุกพลังงานเลยนะคะ พลังงานรวมทั้งหมดเลย แต่ไพ่สวยงามมากๆจริงๆ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมีคนที่รอคุณอยู่ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณโสดเข้ามาดู แล้วก็นึกถึงคนนั้นคนที่ใช่ของคุณ คุณกำลังได้พบเจอคู่ชีวิต แล้วก็คนที่ใช่ หัวใจที่ใช่ ที่จะมาเป็นคนที่โชคดีมากๆที่คุณได้พบเจอ เขาจะมา offer support ดูแลคุณทั้งชีวิตด้วย เพราะเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน และเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีลูกติด1คนหรือ2คน แต่ nature ของเขาแล้ว มีเสน่ห์แล้ว รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักคือรัก ขี้หึงขี้หวงนะคะ ชอบให้คนรักอยู่ในโอวาทในอำนาจนะคะ ดูตรงๆ แสดงออกแข็งๆตรงๆ แต่ก็โรแมนติกแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอ The Emperor นะคะ ที่ มีเสน่ห์นะคะ บางท่านเจอกำลังคุยกับคนที่อายุมากกว่า บางท่านกำลังคุยกับคนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะว่า เอ๊ะ บางท่านมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกนะคะ อีกคนนึงเป็นผู้ใหญ่ อีกคนนึงดูเป็นเด็ก ก็ลองตัดสินใจใช้วันเวลาตัดสินใจ มองความสัมพันธ์แบบระยะยาว แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าใครคนไหนคือคนที่ใช่นะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ เตรียมแหมมันเป็นพลังงานที่สวยจริงๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะชัดเจนขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะได้อาจจะได้เซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ได้ offer หรือว่าได้รับของขวัญจากคนรักคู่รักนะคะ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ คุณและเขาคือ soulmate ของกันและกัน soulmate ที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นรักแท้นะคะ ถ้าอะไรที่เป็นประเด็นนะคะ อะไรที่ มันเป็นประเด็นหรือบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัวนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกนะคะ มันเป็นความผิดบางสิ่งบางอย่างที่มัน control ไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลาในเป็นเครื่องพิสูจน์ นะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใช้เวลา เป็นการเรียนรู้แบบธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไป คุณกับเขาคือ soulmate กัน soulmate ที่ตกหลุมรักกันและกัน soulmate ที่มีความสัมพันธ์พิเศษ แต่รอคอยพัฒนาเป็นความสัมพันธ์รักแท้ รอคอยพัฒนาการได้มาพบเจอกัน การได้พัฒนาความสัมพันธ์แบบ step by step นะคะ การได้ให้โอกาสสร้างชีวิตเส้นทางความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปต่อในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการมีลูกมีบุตรนั่นเองนะคะ สวยงามจังเลยนะคะ เอา soulmate ไว้ด้านบนดีกว่านะคะ และก็นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้สำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เชื่อมั่นว่าถ้าคนที่ใช่จะอยู่กับคุณ คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ บางคนเข้ามาพิสูจน์เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่อย่างแท้จริงที่คุณรู้สึกคิดและฝันไว้ไหม เขาใช่ในการกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาให้พิสูจน์ได้รู้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใช่มันจะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ จุดเปลี่ยนที่เขาจะเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณ เขาจะเป็นฝ่ายเอื้อมคุณค่ะ เพื่อที่จะไปเป็นว่าที่เจ้าสาวของเขานั่นเองนะคะ คุณผู้ชายมาฟังก็ต้องแบบ หาวิธีจีบ หาวิธีไล่ล่า หาวิธีเอื้อมนะคะ กับสาวผู้นี้ว่าจะ ไขว่คว้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างไรนะคะ เพราะว่าผู้ชายเป็นนักล่าอยู่แล้ว ถูกไหม ต้องล่าต้องจีบต้องเข้าหานะคะ ฝ่ายหญิงของเราก็จะต้อง เหมือนกับว่าจะต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ และก็จะต้องเหมือนกับ สื่ออะไรให้เขาบ้าง เปิดทางอะไรให้เขาบ้าง ถ้านิ่งไป แข็งมากเกินไป ผู้ชายเขาก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาคิด เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเรา เรารู้สึกชอบ เราอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เราหวงแหนนะ อะไรแบบนี้ แต่เขาจะคิด เอ๊ะ เธอจะชอบฉันไหม เธอจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า เขาจะคิดเป็นแบบนี้นะคะ และถ้าคุณยิ่งเจอคนระดับผู้นำที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า แล้วก็หรือหนุ่มนักธุรกิจ แล้วก็และมีความแตกต่างกัน แล้วก็แหม แบบนี้ไม่ได้นะคะ คนคนนี้คิดมาเป็นระเบียบขั้นตอนและชัดเจน บางทีบางครั้งคำพูดของเขาก็ ไม่ได้พูดมาแบบ เพ้อฝันหรือว่าล่องลอยนะคะ ถ้าสำคัญจะพูด บางทีบางครั้งก็ดูนิ่งดูนิ่งมาก ดูไม่พูดไม่จา ดูขรึม ดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูง เก็บอารมณ์ หรือว่าเก็บความนิ่งของตัวเองได้อยู่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าพูดบางทีอาจจะพูดแบบเป็นต่อยหอยเลยนะ <laughs> เจอหน้ากันอาจจะพูดเยอะ พอห่างกันไปอาจจะไม่ค่อยพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขานิ่งไว้เพื่อ control ให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปทิศทางที่เขาวางแผนไว้หรือเปล่า วางแผนไว้นั่นหมายถึงว่าวางแผนให้เป็นไปทิศทางของเขา ให้ได้สร้างครอบครัวสถานะความสัมพันธ์ เพราะว่าผู้ชายเขามีเรื่องของความคิดอยู่แล้วถูกไหมคะ คิดตรรกะวางแผนเป็นผู้นำอ่ะ จะต้องทำยังไง จะดูแล คนรักได้ยังไง จะ support คนรักได้ยังไง เขาต้องคิดไปแบบนั้นนะคะ ผู้หญิงเราก็อีกแบบหนึ่ง คิดอีกแบบหนึ่ง support อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ระยะทางนะคะ การกระทำช่องว่างบางอย่างมันเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ระหว่างคนทั้งสองคน แล้วยิ่งอายุต่างกันด้วย ถ้าต่างชาติด้วย มันก็ต้องมี space ของกันและกันค่ะ space ของกันและกัน พื้นที่ของกันและกันที่ ต้องตกผลึกทั้งความรู้สึกความคิดว่ามันใช่หรือไม่ใช่จริงๆนะคะ ต้องดูอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง การแต่งงาน การขอแต่งงานหมั้นหมายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ในชีวิตของผู้ชายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาต้องพร้อมและ success จริงๆ เขาถึงจะแบบว่าทุ่มเททั้งชีวิตทั้งหัวใจ เพราะ อนาคตเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เมื่อพร้อมจริงๆน่ะมันเป็น timing ที่ใช่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ นี่คือเขาคนนั้นอยู่ในใจของคุณ ถ้าคุณโสดคุณมาดู คุณมี soulmate คุณแน่นอน ขอให้เปิดใจนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องคนดีไม่ดีด้วย เพราะว่ามันมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ทุกๆคนสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่องเช่นเดิม เจอรักแท้แต่งงานเร็วๆ เหมือนไพ่ที่ออกมานะคะ สวยงามจังเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ